ภารกิจต่อไปครับผม เดี๋ยวเราจะเอา ปุ๋ยขี้วัวครับ มาใส่ รอบๆบริเวณโคนต้นมะพร้าวนะฮะ ซึ่งดินตรงนี้จะบอกว่าเป็นดินก้นบ่อ แข็งมากครับ รากมะพร้าวนี่แทบจะไม่เดินเลย วิธีการที่ผมทำก็คือเราก็ลองผิดลองถูกนะฮะ นี่ครับ ผม คุ้ยดินให้เป็น รอบๆฮะ อยู่รอบๆโคนต้นมะพร้าวนะฮะตรงนี้ฮะ ก็เดี๋ยวเอาเนี่ย เอา ขี้วัวนี่แหละครับผม ใส่นะฮะ บริเวณรอบๆตรงนี้ฮะเนี่ย รอบๆที่เราขุดและพรวนดินไว้นะครับผม ก็จะล่อครับเอ่อเพื่ออ่อยให้ รากมะพร้าวนั้นนะฮะ ขึ้นมาหากิน บริเวณหน้าผิวดินหน่อยครับ เพราะว่า รากเดินลงไปยังไงก็สารอาหารมันก็ไม่ไม่ไม่ถึงอยู่แล้ว ทีนี้เราก็ใส่ลงไปฮะ เทลงไปครับ นี่ฮะ เทลงไป อ่ารอบๆบริเวณที่เรา ได้ขุดเป็นร่องๆไว้ครับเนี่ยแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆนะครับ เดี๋ยวพอ ขี้วัวมันโดน โดนน้ำแล้วเขาเขาจะค่อยๆย่อยสลายครับ ค่อยๆย่อยฮะ ไปเป็นดินทีนี้มันก็ จะซึม ลงสู่ชั้นผิวดินนะฮะอ่อยให้รากเนี่ย ขึ้นมาหากินบนผิวดินได้พอรากมะพร้าวเนี่ยขึ้นมาหากินบนผิวดินได้แล้วครับ การใส่ปุ๋ยจะเป็นปุ๋ย เคมีก็ดีนะครับหรือเป็นปุ๋ยน้ำหมักก็ดีเนี่ย มันก็จะถูกดูดซึมฮะเอาไปเลี้ยงที่ลำต้นได้ดีครับผมก็ เป็นความคิดนะ <laughs> ลองผิดลองถูกไปครับเพราะว่า ก็เท่าที่ปลูกมาเนี่ยมัน รากมันไม่ไม่ค่อยโผล่ขึ้นมาบนดินนะครับผมโอเคภารกิจใส่ปุ๋ยฮะ รอบๆบริเวณต้นมะพร้าวนะครับสู้ๆครับผม